สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเลาะแม่น้ำ ดู บ้านเรือน หลังจากเลิกงาน ก็ออกมาเดิน ก็ไกลอยู่นะ ขับรถมา นู่นฝั่งทางโน้นจะเป็นบาร์ เป็นร้านอาหาร เป็นโรงแรมนะทุกคน เราเดินมาจากฝั่งทางโน้นนะทุกคน ดูดิ เป็นแม่น้ำ บ้านนี้สวยอะ เราก็จะออกเดิน ออกเดิน ออกกำลังกาย โอ้ ดูบ้านเก่าๆ สิตัว สวยงาม สวยไหมทุกคน น่าจะ อะไร Hotel อะ ฮะ
Nothing, maybe people stay here.
อพาร์ตเมนต์
Yeah. Look like that.
Look like hotel. เดินข้ามสะพาน พาเดินเลาะเดินชม อู้ ดูดอกขาวๆ นี่ ดอกสีขาวดูสิทุกคน อู้ ดอกไม้น่ะสวยงามมากๆ เลยทุกคน ดูดิ ดอกกุหลาบ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูดอกกุหลาบนี่สิ ทำไมสวยจัง เนี่ยดอกกุหลาบ เขาห้ามเข้า ดอกกุหลาบดูสิทุกคน สวยงามมากเลย นี่เราจะเดินข้ามไปฝั่งทางโน้นนะทุกคน ดูดิ เขาเรียกอะไรอะ ที่ปั่นน้ำเหรอ ดูดอกไม้ ดูดอกไม้สวยงามมากๆเลย โห ดูดิ ดูดอกไม้เลยทุกคน สวยมาก สวยสวย สวยมากเลย สวยงาม สาวน้อยสองคน เนี่ย เดินข้ามไป พาเดิน พาเดิน จะตกท่อนะ ดูดิ อู้ อู้ นก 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 <laughs> นกสวยอะ ดูดินกทุกคนดูนก เนี่ย ไม่กลัวคนด้วยนะ ดูดิ อู้
You see they have post box over there in tree.
โอ้ เดี๋ยว
If fish get letter, they go put there.
<laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นบาร์นะทุกคน ดูแม่น้ำเลย
Protect
เดเดเด สวยมาก
There so they can pick.
เขาก็ทำดีดีให้คนลงมาเดินทุกคน เดินดูแม่น้ำลำธาร อู้ นี่เด้อ ต้นบัวทุกคน แต่มันยังไม่ออกดอกนะ ดูคนก็ลงมาเดินเยอะเหมือนกัน บ้านเมืองฟินแลนด์ เราก็เดินต่อไปทุกคน ดูดิ ที่ปั่นน้ำเหรอ เขาทำน้ำ ดูน้ำทุกคน เขาทำให้น้ำไหลเวียนดูดิ นี่น้ำ ดู ทำดีมากๆเลย โอ้ อันนี้คืออะไรที่ปั่นน้ำ
Old electric motor. You open this one, the water can go strong.
ดูดิ น้ำก็จะไหลลงมาทางนี้ทุกคน ปั่นจากฝั่งทางโน้นมาทางนี้ดูแต่เขาทำดีมากเลยนะ เป็นน้ำตกน้ำตาด
Just open a little bit. It does not have so much water running in there.
เดี๋ยว ทางโน้นทำดีมากเลย เราเดินมาจากทางโน้นนะทุกคน เราก็จะเดินไปตรงนู้น เดี๋ยวไปทุกคน น้ำไป
Mennään taas. Ah, joo.
เออมันก็เต็มเลย
Near restaurant.
เต็มเลย
You want to drink or not?
One drink โอเค
Okay, go to bar.
<laughs> Go to bar. โอเค สวยไหมทุกคน โอเคนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บาย